เออ
เลี้ยวเห็นบ่เห็นไผก็เอิ้นหั่นบ่คานใช่
เออ เออ
เห็นเห็นละคานเห็นต่อหน้า
โดย
ย่านว่าผีเอิ้น
เนี่ยผีเอิ้น
บ่บ่คาน
โอ้มันก็ยังสิมีอยู่บ่ผีนั่น
แล้วเงี้ยอยู่เอ้ย ไผเด้เอิ้นเลยว่ะ
เออ
ลูกก็ลูกแต่ให้หน้าหันลูกไป
ตอนนี้อยู่กับแม่ตู้เพิ่นปิงจับนี่แม่ตายคืนเลย
อืม ตายแล้วละยาน
แต่เก่าขอมันแล้วเก่ายังว่าบ่มาขออีกเทื่อนี่ห่วย
ยานดีๆหนูแต่ แม่นว่าสิเอาคือไม่จ้างไม่รู้ว่ามันบ่ได้เลย
เอ้าบ่
ก็ชื่อว่าวันนี้
คันสิเว้าซั่นก็คันลูกเจ้าไปอยู่ของเขาเขาก็มาขอแหละนี่ลูกเจ้าไปอยู่ของเขา
อย่าเว้าแห้งกับบ่เป็นเว้า
อือ
ลูกเฮาไปใส่เพิ่นแล้วเฮาบ่เป็นเว้าลูกว่า
อ่าก็ไปซั่นแล้วจังเว้าน่ะเออ
คันเจ้าเฮาไป
เพิ่นว่าลูกเจ้ามาอยู่กับเจ้านี่เขามาขอลูกเจ้าบ่ไปนี่ เขาต้องมาขอนี่บ่มาขอกับเขาอยู่ร่วมกันอยู่บัดนี้ว่านั่นแล้วเด้
อันนั้นแหละอยู่ ก็อยู่นำกันนั่นแหล
อืม
้ว
ใช่จากบ่ตาไว้จัก บ่ไปเลย
ก็ไปนำกันนั่นแหล้ว เป็นเพียง
บ่ บ่ตาเราบ่ได้เคยไป
โอ้บ่เคยไป
ลุงเฮิมไปปีกายที่นั่น บริเวณบ่ตา
บ่ตาไป
โอ้ยยืนยันคำเก่าเนาะตู้เนาะ เฮาไปแล้วเหมือนแต่ว่าบ่จักนะเจ้ามีกระตูบบ่มีกระตูบแคมนองหั่นบ่
เออตุบมันแล้วในกองมะขามมันได้
เอ
เห็นบ่ตูบมัน
อ เห็น
อ่ะก็นั่นแล้วเถียง
เอ่อเที่ยงนะมุ้ยคนอยู่ไผสิกล้าขึ้นเนาะ
อยู่ไผอยู่พระเจ้ามันอยู่บ้านพี่ไผสิไป
เออ
ก็ไปเอาแล้วแหละ
บีบแกหาคือชะม้อยอยู่มื้อน่ะ
ฮะ
ฮะ
เถียง
เออ ได้พากันไปสำรวจทางใดน่ะ เออ ได้ได้ เอาข้าวอีกแล้ว กินได้มาข้ามหลาย ได้ได้
เขาก็ เอาผักในไหนาอันเด้ ทาชะมอยชะมอยอยู่ไม่ใช่
โอ้ยเฮาก็ไปคือกัน
คือว่า เฮ้ยคือบ่เห็นบ่ได้เอิ้น
บ่ได้เอิ้นได้เอิ้นอยู่ตู้เอ้ยตู้เอ้ยก็ชะม้อยอยู่
<laughs> คอยก็นั่งเอาผักในไหนาเด้
เหมือน เออเหมือนเจ้าบ่ได้ยินบ่จัก
เออ
เหมือนเจ้าบ่ได้ยินบ่จัก
ผักนี้เนี่ย เน้นอยู่เธอหนึ่งโอ้ย ลูกคนน่ะ
เออ
เลี้ยวเห็นบ่เห็นไผก็เอิ้นหั่นบ่คานใช่
เออ เออ
เห็นเห็นละคานเห็นต่อหน้า
โดย
ย่านว่าผีเอิ้น
เนี่ยผีเอิ้น
บ่บ่คาน
โอ้มันก็ยังสิมีอยู่บ่ผีนั่น
แล้วเงี้ยอยู่เอ้ย ไผเด้เอิ้นเลยว่ะ
เออ
ลูกก็ลูกแต่ให้หน้าหันลูกไป สิได้บ่ตาคือว่าสิไปก่อนโลดว่ะ
เออ
สิไปนำหลัง
เออ
ทาชะมอยทาชะมอยข้อยก็เอาผักอันนั้นก็เมื่อเลยข้อยก็ได้
เฮาไปอยู่ไปฮอดอยู่นาจังนั้นแต่ว่าไปบ่มีคนเฮาก็เลยบ่ได้ขึ้นเอา
ตูพันแล้วแผ่น
โอ้โหตูบดอนบ่มีคน
อากาไผอยู่คอยนี่อยู่ที่มีไผ
เอ้า ไผบ่อยู่มันเหมือนคนแล้วจังบ่กล้าขึ้นนะ
ขึ้นโลดน่าไม่เห็นเขาเอาคันมือยังกับเห็นคอยก็ขึ้นเอา คันเที่ยงพื้นน่ะยา
โอ้ย ใจว่าหอยไผมาลักมะขามบ่วะ
คอยก็อยู่นาน
เออ
เที่ยงคอยก็เลย
<laughs>
คอยอยู่ดงอยู่ป่าก็อยากได้ก็เอาโลดเขาว่าไม่เห็นคอยบอกคัน
อืม มื้อนี้สิไปใช้ใช่มื้อนี้
แต่นี่ไปหน้าพุ่นละ
ไปวันเก่า เอ
ไปสอนปลานี่น้องในห้วยหันละ
อ น้ำนอง
จากมันมีจากมันมีเลยลูก
เออเออเออ
อ่ะได้ได้ยานปิงแน่
นั่นเล่นปิงสิไปอยู่ช้ำนี่ยังย่านปิงอยู่บ่
โอ้ยเบิ่งคอยช้อนไม่ได้คอยก็อยู่ในตะพังพุ่นละ
อ่า มัน
มือนั่นแหละหลง
มันสิกัดเข่าอยู่บ่ช้ำนี่แหละ
ฮะ
ปิงมันสิคบเข่าอยู่บ่ช้ำนี่
โอ้ยยานตายลูกเอ้ยยานคนนี้ตายคืน
<laughs> เป็นไงคือว่ายันตายคืน
ตายคืนแล้วคอยยาน
ยันปิงนะ
อืม
โอ้
ยานไม่รู้ว่าจนชันบุบบุบอยู่ในใจเนี่ย
แต่นี่ก็ยังยันปิงเนาะเจ้าก็เนาะ
ขันนำหน้าคอยก็เป้งให้มันบกพุ่น
อืม กันนะพื้นดำหน้ากับเพลงหน้าเห็นบกบกมันอยู่มันขี้ตมบัดใจขึ้นนึกนึกเก่า
เอ้ามีร่องก็ใช้ร่องเลยอ่ะมันจะครบบ่ง
โอ้ยลองคือเก่า
<laughs>
นี่คือเก่า
มันไม่ครบดอก
อืม
อืม ไป
ไม่ตู้ร้อยสิไปหน้าว่าจะไปขึ้นมาคามชุกเหมือนกันเนาะพี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้ไป
เอาไปเอา ไปมาหอดใช่
อืมจะไปสอนก็ไผผู้เดียวเจ้านะ กับหลาน
ไปเรื่อยพุ่นเขาไปก่อนนะ
หลานนะ
ไปออกทางพุ่น
เออ
ไปออกทางนี้
อืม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 
นี่นาเด้อห้วยหันเด้อ
เข้าไปเว้นก็เว้นหัวเห็นแต่นอง
เป็น
เห็นแต่นอง
มันไม่เป็นห้วยนั่น
นองแล้ววะ
ห้วยพุ่น ทางพุ่น
ชี่กระตูบมีกกจำปา แล้วก็มีน้องน้องข้างนี่
เออน้องอันนั้นแล้ว พอเขาอีไม้แล้วขุด
อันนั้นได้เออพอนางใหม่มันกุด
อืม
ท้องใสบ่เป็นคนกุดเด้มูลเล่าแล้วนะ
เออ ก็ตะจำปาหันได้
เออมูลเพิ่นแล้วนะ
อืม
พอได้ไว้แยงเด้
<laughs> ชี้แยงกับเพียง
เอ้า
ประมาณ
พอได้แยง
ขันแยงได้เงินได้คำก็ของชี้แยงอยู่หรอกอันนี้แยงเวลาบ๊อบบ๊อบบ๊อบ
โอ้ชื่อ ชื่อปลาไปปล่อยก็ได้เงินแล้วนะ
โอ้ เอาในใช้ก็ เนี่ยหน่อยก็น้ำก็บกลูก
อืม คือว่าแหล้วพี่น้องเนาะมาเมื่อนกับพอดีพ่อแม่ตู้อยู่หันกำลังไปหน้าเมื่อนกับมามื้อนี้ก็ว่าสิไปหาสอนหาเสื้ออีกแหละ
<laughs>
เมื่อนน่ะได้หยังแหน่มื้อได้แต่ผักขี้ชมดังคม อืม
เขาเอาผักอันนั้น
ไปเอาผักกันนะ เดี๋ยวไปหาคุดกระปู
บ่นะ
เออ
ขาดอยากจบกระปู
อืมอืมอืม
มันเลิก
โอ้กระปูใช้ชิเลิก บ่เลิกดอกประตูค่ำเรายังได้อันมันอันยังประตูจอยยังได้ตลอด กบเขียดกะ
ยัง
เอาตู้จอยแล้วยังได้ตลอดกบเขียดกะแล้วเอามาขายอยู่ตลอด
แม่เราเราเราไม่อยากเราไม่อยากปีงเราลงรถ
มาเจ้าว่าหากบก็บ่ได้ โอ้ ปีงให้อยู่นุ่นโคกหาขุดกบ
นะ โอ้ยมัน ลงเลาะโหยหันเด้บ่จอยหันมัน
เอ อ
หาเข้มห้วย
บ่ได้อยู่ได้ในตะปักเลย
หาหาเข้มห้วย
เอาแยงตรงเอา
มันบ่ได้ย่านได้หันเลย
อืม เออเจ้าเป็น
เฮาย่านน่ะเคยจะได้กิน
มาเจ้าเป็นได้คือย่านแท้
ย่านค่อยย่านผีย่านมันขบเลยย่านค่อยตายคืน
ยันปีงโคไปตายคืน
ตายคืนนดลูกเอ้ยค่อยนี่ค่อยย่านอะไร
เป็นเป็นได้คือตายคืน
ให้มันไปก็ได้
ปีงใจก็นึกนึกยันตายคืน
โอ้ค่อยแล่น ค่อยก็แล่น
โอ้ยพี่น้องเนาะเอาสบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
แล่นขึ้นจะพังพุ่นละ
เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเนาะตอนนี้อยู่กับแม่ตู้เพิ่น
อืม
ปีงจับนี่แม่ตายคืนเลย
ตายแล้วแหละยาน
แต่เก่าแต่เก่ายังว่าท้องใสเนาะหาอยู่ให้กินเนาะกบเขียดเนาะ
ยานดีๆหนู อืม
บัดนี้เมื่อน่ะบ่ได้อยู่บ่ได้กินแล้วพี่น้องกันบัดนี้มีแต่อยากหยังก็หาเอง
เมื่อวานนี้ก็กิน ปลาเขาให้ให้แล้วลูกเอ้ย
อ
หืลาน
ม อืมอืมอืม
หลานเอาให้
ผู้ใดโทรมา
ถ้าแม่มันโทรมาถามมัน
เออ อันนั้นก็พารถล้มตู้ไอ้วานนี่
อืม
พารถคันนี้จะล้มเนาะ หายังดีแต่ว่าคนก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ
เฮ็ดบ่ได้
จักเพิ่นตกขัวคนก็บ่เป็นหยังรถก็ บ่ได้แตกแม่นรถก็บ่ได้แตกบ่ได้เพหยังดอกพี่น้องเอ้ย
ตกหัว ไผก็ขี่หั่น
นั่นแหละนางเอกเพิ่นแหละมีแต่ตากวยเนาะ
เห็นไผก็ล้มหั่น
อันนี้มันกวยหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
บ่เจ็บบ่
ก็เจ็บอยู่เล็กน้อยแต่ว่าก็ยังดีอยู่ก็บ่ได้เป็นหยังหลายรถก็บ่ได้เป็นหยังเนาะ
ยันว่าเจ็บหั่นเนาะ
นั่นแหละจังว่านะ
ห่วยใช่
พูนอยู่ห้วยอยู่หน้าพุ่น
เออ
เพิ่นขี่รถขวามขวาขวามขวาระบืนนู้นบ่วิดบัดนี้รถไหลบัดนี้
อืม
ไหลตกห้อง
โอ้บนบ่ตายเนาะ
อืมบุญแต่บ่ตาย <laughs> ยังมีบุญอยู่
เออบุญ
นั่นแหละว่าถือว่ายังมีบุญ
อันนั้นละมีบุญ
อืม พูดแล้วจะตู้เอ้ยบัตรนั่นแล้วเฮาสิออกไปนำหลังดอก สิไปหาเอิ้นเอา
เออ
เอิ้นก็คาในได้อย่าว่าได้มีแต่ว่าย้านผีเอิ้น ปิงเอ้าเฮาสิถามเบิ่งปิงกับงูเจ้าย้านหยังหลายกว่ากัน
เท่ากันหั่นละลูก
ปิงกับงูเท่ากัน เออ
เท่ากันหั่นละยา
ปิงก็ย้านงูก็ย้าน
อืม
เออ
ปิงนี่เห็นก็ดอกดอกอยู่
อืมอืม มีปิงเนาะผีเนาะเออคือเป็นโคกอยู่กับบ่
ยานมันครบ
ย้านปิงครบ ปิงครบก็ตาย
อันอัปปีนั่นเห็นได้
<laughs> เออ
ครบนี่ละ
เออเป็นอะไรบาดเนี่ย
จำนะ บอกไง
เออ
แม่เอ้ยแม่เอ้ยแม่ตาบอด
<laughs> เจ้านะ
เออ แม่เอ้ยแม่เอ้ย
อืม
แม่เอ้ย เพิ่นว่าออกให้มันมันมันออกเลยลูก
เออ
มันออกเอง
เออมันกินอิ่มแล้วบ่จัก
<laughs> จักแล้ว
เออ
ยามนั้นอิ่มหรอกพยจัก
เออ เห็น
ยามว่าอีกคือ
ปิงจับแล้วเอิ้นหาพ่อหาแม่เนาะ
แม่เอ้ยแม่เอ้ย
อืม
ไหลกอดมันนะโมหน
อืมอืม
มันไหลเพียง
อืมเจ้าก็ช่างย่านเนาะเฮาว่าเจ้าอยู่บ่ย่านปิงย่านเปอะ
โอ้ยานในลูกว่าคน
แต่เก่าคนตะกี้คือบ่ย่านปิงบ่
คันมาเป็นครบแล้วบหาแลนกอดมูแล้วให้ออกให้
เออเล่นก่อนหมู่ให้หมู่ออกให้คันหมู่บ่ออกให้เด้อจ้ะ
ออกให้นะออกแน่ออกแน่นะ
อืมไปดำนาใกล้ผู้บ่าวได้เรื่องอีดอกเนาะเล่นก่อนรถ
เคยเขาบอก <laughs> เคยเขาบอก
<laughs>
ให้ไปพร้อมเลย
เออ ปิงจับแล้วก็ให้ไปนำ
ให้เราละยัน
อื มอืมอืมอืมบัดน้องใหม่เพิ่นได้จะไผสิเอาให้
ใจนี่ฉันตึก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 อยู่
บ่ตุ บัดลูกน้องน้ำผลได้ไผสิเอาให้คันเจ้าไปหาสอด
เอ้ยมันเด้
เอ
มันนอนนะ
อ มื้อนั้นร้านให้เออบัดแม่ตู้บ่อยู่มื้อน่ะอ้าวว่าไปปะร้านเฒ่านี่ก็ได้ว่า
ปะ ไปปะเลยได้ เมื่อนั้นก็ไป
เออ
จงชการเขาเมื่อนั้นเมื่อวันอาทิตย์เมื่อวันพฤหัสนั้น
อืม
เขาพูดกับเขา
เออ เจ้าก็ช่างกล้าป้าบ่ย้านบ่ลูกหลานลิ้นพื้นลิ้นไผ
อันนี้เห็นได้ อยากไปโม่มีเงินพอเก็บเห็นได้บ่ตะบ่เวียดเลยเคยตายแล้วเคยนี่
อืม
บันหุยกับพนังเชีย
อืม
อามาได้ใช้กับเงินหันโอ้
มีคนเจ็บคนโซเนาะ
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เพิ่นเก็บ อัน เอานำนะบ่มีแล้วบ่แม่บ่มีเลยลูกเอ้ย
อืม
แม่บุญว่าบ่มีแล้วบ่แม่ก็บ่มีเลยลูกเอ้ย
เออ
เพิ่นเก็บบนนั่นน่ะ
เออบุญยังนะ
อ้าเอาบุญนำกันว่ะ แล้วเพิ่นละเอาให้ สิบพันหมด
เออ
เพิ่นเก็บบุญบ้านน้องชัยเด้
เออบุญบุญนั่นแจกนี่
อืมบ่ได้บุญ
เออ
นี่แหละบุญวัดนี่แหละ
เออ
บุญก็เพียงเพิ่นว่า
บุญกฐินบ่
จักละจักบุญกฐินจักบุญเพียงเขาเฮ็ด
เออ
เขา
ตายแล้วเนาะบัดผู้ไปหาเงินก็บ่ฝากเงินฝากหยังมาให้ดีบ่เดี๋ยวนี้ฝากอยู่บ่อย่าว่าได้ฝากแต่ตะกี้ผู้
ถามข่อย ผักกระแตกับผักก็ให้คาตู้หันแล้ว
ตะกี้ผู้บ่ฝากมาเลย
เติงเลย
อืมฝากเท่าไหร่ตะกี้
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งสองพัน
ผมได้ ใช้คาตู้
อืม บ่ได้ฝากให้ลูกเต้าซื้อนุ่มซื้อหยังกินบ่บ่ฝากเลย เอ่อมื้อใดเขาสิมาขอแล้วหน้าก็แล้วได้
ไปสิยักนำเขา
เอ้า ตะกี้เจ้าว่าแล้วหน้าว่าเขาสิมาขอ
เอาแต่แกว่าให้แล้วหน้ากันยัง
เออ
ให้ ยังมาหอดมือข่อย
เออเข้าก็เกี่ยวแล้วหยังก็แล้วบ่ได้ยามได้เด้บาดนี้
เห็นว่า แต่แกว่าเขายังบ่แล้วเดี๋ยวนี้เป็นอะไรอยู่บ่มาขอไปจะบอกนั่นนี่
อืม เจ้าเจ้าอยู่โทรหาเขาอยู่บ่
กลับมานะ
เออ มาไหวมาขอมันแล้วเนาะตู้เนาะบ่มาขออีกเทื่อนี่ห่วย
แม่นว่าสิเอาคือไม่จ้างไม่รู้ว่ามันบ่ได้เลย
เอ้าบ่
ก็ชื่อว่าวันนี้
คันสิเว้าซั่นก็คันลูกเจ้าไปอยู่ของเขาเขาก็มาขอแหละนี่ลูกเจ้าไปอยู่ของเขา
อย่าเว้าแห้งก็บ่เป็นเว้า
อือ
ลูกเฮาไปใส่เพิ่นแล้วเฮาบ่เป็นเว้าหรือว่า
อ่าก็ไปซั่นแล้วจังเว้าน่ะเออ
คันจังว่าเฮาไป
คันว่าลูกเจ้ามาอยู่กับเจ้านี่เขามาขอลูกเจ้าบ่ไปนี่เขาต้องมาขอนี่บ่มาขอกับเขาอยู่ร่วมกันอยู่บัดนี้
อันนั้นแหละ
ว่านั่นแล้วได้
ก็อยู่นำกันนั่นแหล
อืม
้ว
ลูกเขยก็จักเห็นหน้าเป็นหรือบ่
ไปจับ
อ่าบ่จักฮอดว่าเขาอายุจักปีจักปี
ไม่อยาก
บ่จักว่าฮอดว่าอยู่บ้านใดตายดอก
ไม่อยากอยากบ้านใดเมืองใด
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปจักลูก
อืม
กันเขามาแล้วถามพ่อแม่เขาเขาจัก
อืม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 
พ่อแม่เขาไม่ได้มา
เลย
อยู่คนละบ้าน
เออ
ให้เขาเฮ็ดคุณก่อนมาเลยช้อน
เออ
พยานปิง
เจ้าบ่ดูเนาะโลดปีงามนี่มันมันเข้ากับเข้าโบกหรือบ่ตุ
โอ้ยปิงหันในนองนะในหัวเห็น หยาบหยาบ มีแต่โตบางใหญ่เฉมนี่
ปีก็ได้ทำนี่นะ
โตแม่มันเฉมนี่
เออเอามาทอดกินแล้วปี มันสิบ่หยาบตุ้ยตุ้ยบ่
เขาว่าจก ปีนั้นเขาจก จกออก นี่ว้ายเต็มแล้วก็เต็ม เขาก็แล่นขึ้น
ไม่ตู้ว่า
คนว่า
ท่านนั้นไปสอดนะยันตายเหรอยันปีงจับตายเลยเหรอ
ตายรถคอยขึ้นเปียงจับคอยเลยตายรถ
อืมแต่ว่านี่น่ะ เหมือนว่าเว้าดอกพี่น้องเนาะก็ก็ย่านอยู่แต่ก็บ่ปานใด
อุ้ย
เออปีกนี่ย่านอยู่มันจับก็จับออก
ไรดอกลูกยานเลย จับก็ไร
แต่ว่าคันเห็นมันไต่นุ่มเนื้อมาแล้วย่านคันว่ามันจับแล้วจับเป็น
ไรดอก อันเขาเชือกช็อตเชือกชวิงเลย
เจ้าเห็นได้ชุดแล้วเจ้าชอนถึกแล้วมันอยู่มีปลากระไรกุ้งกระไรมีปีงเอา
ทิพ อ้าวให้แน่เจ้าเนี่ยให้แน่
บ่มีไผอยู่เราไปผู้เดียวเจ้าอยู่ถอกกินมันเจ้าชอนไหม
ทิมรถนั่นชวิงทิมไปเลย
ปลากระทิมเลย
ขึ้นนะ ปะเลยปะอะไร ยานอะไรเห็นเลย
บ่เฮาว่ารุ่นนี้คือสิบ่ย่านปุ่มย่านปีงเนาะแต่ก็แต่ก็ย่าน
ยานในลูกว่าค่อยเลย
เอาเดี๋ยวจะคือมาบ่แท้เล่นหางดอยนี่
ไผอยากมาว่าบ่
โยหางดอยแม่นเด้
มาว่าไผอยาก
เออ คือได้เล่นหางดอยนี่
มาว่าเลยแหละ
อ่า เว้าเรื่องมาเว้ากับพี่น้องเนาะมื้อวานมื้อซืนนี่ก็คบหมาหน้าหั่นได้
เออมาเป็นหม้อได้ขัดขบมาเฮาเลย
ตัดหูมันแล้ว
อืม
ตัดหูจนขาดครึ่งนึง
ขันมันกัดมาเฮาเลยมาเฮาก็เป็นหม้อคือกันลูกเอ้ย
เป็น
อืม ทำบา
เห็นได้มันจังอยู่เป็นแล้วสมมุติมันครบแล้วบ่อยากให้หมาเฮาเป็นนี่ชักยาบ่
ไอ้ไปพวกหม้อหม้ออันขับ งัวบ่งัวก็เป็นบ้า แล่นดอกแล่นดอกชนหมดหมด
เออ คันคันคันว่าอันหมาว่าครบปานใด
อ๋อ บ่ได้อยู่ได้ลูก
เออ
ตายเลย
เนาะ
ไปเห็น งัวเหินปูก็
อืม
มันขบ งัวนั่นก็เฮาก็ยิงเอากิน
เอ่อ
เฮาบ่ขายนะมันชินมันชนหมกมัน
ชุด สมมุติว่าเฮากินซี้นงัวแล้วเฮามาหย่ำมันชบหย่ำลิ้นเจ้าของก็เป็นบ่อีกได้ยินมันเว้าบ่แม่นบ่
โอ้ไผเว้า
บ่เป็นบ่
ไผว่าเป็น
เอ้าได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ได
โอ้เลยแล้ว
เอ้าชุดว่าเว้าขอโทษนะพี่น้องเนาะชุดว่ากินมาว้อชุดว่ามาหย่ำซบหย่ำลิ้นเจ้าของก็เป็นว้ออีกเพิ่นว่า
ก็แล้ว คอยบ่ละเงิน
เออ เออทั้งนี้แสดงว่า
คอยบ่ละเงินคันว่าชนงัวบ่ชนควายบ่ควายก็เป็นว่า
บ่เป็นหยังเนาะ ชุดว่างัวงัวไปชนควายก็ควายก็เป็นว้อนำ
คันเฮาบ่ฆ่าแล้วก็มัน อืม
เออ
คันเฮาบ่ฆ่าควายท่านก็โตมัน คบมันก็ เป็นง้อคือกัน
เออ
ควายเฮา
เนาะ
บัดนี้เลยมาว่าคบนี่
อืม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 
คบเฮาก็เฮาตาย
กบเฮาเขาตาย
กะตีนเฮา มือเฮาจง นำหมกก็ตาย
เออขั้นมาว่าโคบมันได้
อืม
โอ้
ก็เฮ็ดมันก็โหยหั่น เด็กน้อยน่ะคบแล้วเราบัดอยู่แม่มันนี่
อืม อืม
มันบ่ไปเล่นแค่น้ำหมกหั่นและตาย
เออ อ่ะ นี่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
คือในบ้านนี่ก็ ตาย
เออ
มาว่าคบ
ใช่ระวังระวังยากได้ขนาดน่ะเนาะ
เล่นน้ำมันละ งูกัดก็คือกันตาย
ท่านไปจกน้ำม่วงนะ
อืม
เออฮะ
เขาว่า
โอ้บาด
ตอนนี้ยังเขาเอา
ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อเนาะผู้ใดที่ว่าถูกงูกัดแล้วอย่าไปหาช่วยเขาเออมันอย่าไปหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้เนาะ เดี๋ยวสินอกบู้โต
รถจังไม่ได้ขโมยบางมาเอ้ยไม่เปิดลายเก
เออเนาะเบิ่งแต่เดี๋ยวเอานุ่มให้น้องน้ำน้องใหม่ก่อนเนาะลูกน้องน้ำฝนก่อนเดี๋ยวแม่ตู้ก็สิไปสอดแม่นบ่ตู้
เมื่อนั้นมันยังเมื่อ
อีกเมื่อไผ
<coughs> จะขี่รถนำมาบุญเมื่อนั้น
เออแม่นหรือบ่ว่าเจ้าให้เจ้าให้กินฮอดลานว่าลานสิเมื่อ
ไผ ไผก็บ่ได้ให้นะ
อ่ะเนาะ
ค่อยเอาเอาแล้วมันบ่ลงมันเนี่ยมันจะขึ้นรถอีก
เออ
มันบ่ไปนำข่อยมันจะขึ้นรถไปนำเขา
เฮาได้ยินเพิ่นเว้าว่าเจ้าให้ว่าให้อันย่านน้องใหม่อันเอา
บ่
เมื่อน้ำทองใสว่าซั่นย่านได้บุญนำมาส่งให้น้องทองใส
ค่อยไปจะให้ยังลูกเอ้ย ข้อยก็เอาลูกหลานข่อยขึ้นนี่
เอ้า อืม
มาเมื่อวานนี่ก็ ไปบ่ที่ไหม
บ่ไป
อืมบ่ไป
เออ
ไปเมื่อชายทองบ่บ่เมื่อหรอกว่า
นั่นแหละตัวเดี๋ยวคันว่านั่นแล้วเฮาสิแล่นออกไปหลังเลยเฮาจักแล้วบัดนี้
บ่จักแล้วบ่
อ่านอ่านว่าแม่นรถกระตูกเจ้า
ขึ้นรถคันบ่แม่นบ่เห็นข่อยก็ขึ้นรถ
บ่บ่ขึ้นเดี๋ยวคันเฮาออกไปเฮาเห็นเจ้าแล้วเฮาจังสิขึ้น
เออบ่ขึ้นก็ยากคันบ่ขึ้นน่ะแม่นบ่ยากตอนนั้น
เฮาบ่จักกกมันชุกเด้จะกกตัวใด
<laughs> ก็ต้นไก่ไหนาใหญ่เห็นเด้
อืมแค่ไม่น่านะตัว
เออเออ
ว่าตัวสูงก็บ่แม่นสูงเนาะ
เห็นแล้วเจ้าของ เพิ่นแป้งน้ำลงหั่นเด้ตอนนั้นแล้ว
อืมอืมอืมเดี๋ยวเจ้าอยู่นองหั่นล่ะวะนองใกล้หั่นล่ะวะ
คอยหันโพนอยู่ห้วยพ้น
เออไกลเติบบ่
อืมก็ไกลแล้วห้วย
อ่า เดี๋ยวให้เจ้าไปสอนแล้วก่อนประมาณ สามสี่สิบนาทีเดี๋ยวเขาเล่นออกไป ประมาณครึ่งชั่วโมงนะก็จะสอนปลาได้ เออ
เอารถเห็นค่อยก็ขึ้นเอารถ
เออ
น่าเขาดึงหน่อยขึ้นกินคู่มือคู่มือแชวแชว
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ห้อยเล็กน้อยขึ้นเห็นอยู่เห็นห้อยคนขึ้นอยู่
เมื่อนั้นเห็นค่อยมา
อืม
ทหารทำไมเขาแลน
เออ
แลนยานเขาหายเขาบอกปู้เห็นกติว่า แลนเขาอ่ะ
นี่น้อยหนึงเนาะ
กินของค่อยเรื่อยๆก็ว่า
ทางอัน นางเอกพาลูกพี่น้องไอ้บ้านนี่
อืม
ถือว่าแข้งขาเจ็บ ขาซ้ำ แต่ยังดีแต่ว่าบ่เป็นหยังแห้ง รถก็บ่ได้เป็นหยังไรหรอกพี่น้องไอ้น่ะแต่ <laughs> มีไขว้น้อยหนึงมันกระแทกลงเลยเด้
บนบ่บ่ บ่เจ็บ
อ่ะเนาะ รีวิวความรู้สึก
เจ็บแขนนะ
<laughs> เจ็บแขน
เจ็บขา
เจ็บแขนเจ็บขา ซักยาไปสองเข็ม
บนมาแข้งมาหัก แข้งแข้งหักแข้งไต
บ่รถรถรถบ่ได้ทับนะรถบ่ได้ทับ
แข้ง
ซักยาสองเข็มตัว
อ๋อ แต่คอยรถช่วยชื่อๆก็นี่นี่คอยออกแล้วนี่รถตำรวจท่าน
อืม อืม
คอยไปพายกระตารถช่วยคอยคอยลนปู้
อืม
คอยได้สักยา
เออ
เข็มหนึ่ง
เออ รถเพิ่นกายล้ม ล้มเลยไปซักยา
เงินเขาแล้วให้
เออ
คอยบ่มี
ดีแล้วเพิ่นยังรับผิดชอบเนาะ
เขาว่าเจ็บบ่ยายก็บ่ได้เจ็บนะคือมันนี่
อืม อืม
บัดกลางคืนเด้อเจ็บลูกเอ้ย
อืม แม่นแหล้วนี่ก็ตอนว่านี่เพิ่นว่าบ่เจ็บนี่เขาบอกว่าโอ้ยบ่เกินมื้ออื่นดอกว่าซั่นตอนเช้าตอนยังเจ็บบ่แล้วว่าซั่นแม่นหลิวเนาะบ่ผิด
คือกัน
หากเจ็บกับอะไร
นี่เพิ่นสิไปหา อืม อืม
โอ้
แม่โทรมาว่าว่าคือว่าย่างไผว่ะ
<laughs> อ่าเพราะว่าให้ย่างหาบ่อยากย่างอีกเนาะ
ย่าแล้วปีง แม่นบ่รถเมื่อกี้นี่
รถไผ อืมไปเถอะตู้ไปช็อต โดยโดย
ไปไปบ่ได้เด้อ
โดยโดยโดยแล้วเฮาไปอำหลังเด้อ
อ่า
โอ้ยปะหลานอยู่น้ำสำเร็จต่อสำเร็จยุ่มกันว่าซั่นซะเนาะ ก็ดีเนาะรถ
เมื่อวานนี่มันหักเข่าอันนี้นะ
โอ้ทบเข้าในเลยบ่เอ้ยจะโพ้ยน่ะเห็นบ่นี่
แม่นมันหักเข่า ค่อยเลยเลย
มันสิเป็นร่องอ่ะนั่นนึง
เลยค่อยจับจับจับออกมาเขาคิดว่ามันหัก
นี่นี่ปกติเนี่ยปกติมันสิทำนี่นี่ติดทำนี่อันนี้มันอ้า
มันหักเข่าในนี่เขาว่าอ้าปลายรถเบี้ยว่ะแล้วเขาจับขึ้นมาแล้วมันเด้งดึงเลยนี่
แต่แต่ก็ เออก็ก็ถือว่าดีเนาะ ดีคนบ่เป็นหยังรถบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยก็ รถแตกก็ยังซ้ำหนึ่งถ้าพี่น้องคนขาห้างนี่เวียนกรรมเลย
พ่อแม่บ่ฮู้เลย เอื้อยบอกว่าเอื้อยบอกว่าอันนั้นอีวันรถล่มว่ะแล้วเพิ่นก็เลยโทรมาเลยกี้นี้
อื ม
เพิ่นอ่านบ่เป็นเด้อ่านหนังสือบ่เป็นนะว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าทางเอื้อยอยู่ไทยเพิ่นก็โทรมาหาอยู่กี้นี้
อืม อืมอืมอืม ดีละเนาะ ดีพี่น้อง บ่เป็นหยัง คนก็ปลอดภัยรถก็ปลอดภัย
โอ้ยปวดแข้ง
รถก็ถือว่า
ปวดแข้งปวดขาอยู่ได้เดี๋ยวนี้ก็
อืมปวดแข้งปวดขาก็ยามันดอกอืมถ้าเกิดว่าหาเลาะเบิ่งก็คักกะลีเลาะก็มันก็มีจุดอ้าจุดโวอยู่นี่นี่ นี่เด้
โอ้เนาะล่มข้างหนึ่งแล้วเนาะแต่เวนก็ยังพอว่าเวนหักแล้ววัน
อย่ามัน
พอคิดว่าเวนหักแล้ววัน
โอเค และ เบิ่งดูค่ะเนาะสำรวจก่อนพี่น้อง หาบีบหาเช็คเขาก่อน เอาพ่อเพิ่นนี่ให้ดอกโอเค
ดีที่ดีที่ใส่กันนอกวานใส่กันนอกหัวพาดพื้นเลย
ตายเคราะห์เนาะ
ถ้าจะเอิ้นมาซอยก็โทรศัพท์ก็บ่ได้ถือมาสิออกมาซอย
โอ้ย ถือว่าดีเนาะถือว่าทนพี่น้องรถคันนี้เก่งอยู่ คนก็เก่งอยู่พี่น้องเอ้ยดีเบิดทุก
คนน่ะสี่หาเทื่อแล้วคนนะ
ดีเบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยยกเว้นแต่น้ำมันเนาะกินน้ำมันหลายนิดนึงพี่น้องเอ้ยมันก็ คือว่าแหละเว็บไทยมันก็แต่ใดมาเนาะมันก็ใครกว่าของเวียดของจีนแต่ว่าเว็บไอรีมันก็สิประหยัด ประหยัดหลายเท่าพี่น้องเนาะ ฮะจังใดคือว่าดีมุกดีใจแหละพี่น้องได้ทำนี่ก็ได้เนาะทั้งเท่าพ่อเพิ่นเป็นคนซื้อให้ถ้าด้วยน้ำผักน้ำแรงบ่เวียดเองโอ้จักยามใดพี่น้องเอ้ยเนาะจักยามใดจักปีใดและจักสิได้ทำนี้เนาะได้ขอให้พ่อเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองพี่น้องเอ้ย ทั้งผู้พัดรถล่มก็ดีเศร้าไว้พี่น้องเนาะคันเพิ่นบ่ดีบ่เศร้าก็พูดแล้วได้นอนย่างขี้หมูขี้มากันพูดแล้วว่าขอโทษนํพี่น้องเอ้ย อ่าไปใส่พี่น้องเนาะบัดที่นี่ก็ใช่ขอตัวล่ำลาก่อนพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะสิ่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง เข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแห่งใจให้แน่เนาะเอาท้ายนี้ลาก่อนพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย